สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูอยู่นะครับ สำหรับ อี พี นี้เราก็จะมาพบกันเป็นประจำประจำ จะมีออกอากาศทุกวันจันทร์พุธศุกร์และก็วันเสาร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ ของเดือนเมษายน หลังจากที่ไม่มีสาระมานานวันนี้พูดถึงเรื่องสาระเกี่ยวกับหมูหมูกันดีกว่านะครับ มีหลายท่านที่ประสบปัญหา สำหรับสาระในวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการอาหารเป็นพิษในหมูนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการเลี้ยงหมูนั้นเราจะต้องใส่ใจทุกขบวนการ แม้ว่าเราจะเลี้ยงแบบบ้านๆก็ตามที ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นนะครับนั่นก็หมายถึงว่า อัตราเสี่ยง ในการที่จะขาดทุน ก็สูงขึ้นไปด้วยนะครับ สำหรับ อาหารเป็นพิษในหมูเนี่ย โดยเฉพาะเลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงหลังบ้านแบบพวกเราเนี่ย สิ่งจำเป็นที่สุดที่จะต้อง คำนึงถึงก็คือความสะอาด ในด้านสุขอนามัยนะครับ ทำไมผมย้ำเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ ก็เห็นเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่เลี้ยงแล้วประสบปัญหา แล้วก็เข้าใจผิดว่ามันเกิดโรคนู่นโรคนี่แต่ไม่เคยคิดว่ามันเกิดขึ้นจากอาหารของเรานี่เองนะครับ โดยเฉพาะที่เลี้ยงด้วยรำ แม้แต่อาหารเม็ดสำเร็จรูปก็ตามที ท่านเคยสังเกตไหมครับว่า หมูของท่านนั้นเลี้ยงอยู่ดีๆ ขุนอยู่ดีๆได้เดือนสองเดือนกำลังจะโตสวยๆเนี่ย กำลังจะโตเนี่ย ตัวสวยๆกำลัง น่ารักน่ารักเนี่ย เดี๋ยวก็อาเจียน เดี๋ยวก็ท้องเสีย ทั้งทั้งที่วัคซีนแล้วก็ให้หมด นะครับ เราให้ครบคิดว่าดูแลดีแล้ว นั่นแหละครับ เป็นส่วนหนึ่ง ที่เกิดจากอาหารเป็นพิษ ซึ่งเราจะมองข้ามกัน อาหารเป็นพิษนี้มันก็เป็นได้ทั้งอาหารเม็ดสำเร็จรูปแล้วก็อาหาร ที่ใช้ส่วนผสมจากรำนะครับ หลักๆมันก็ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาและก็บำรุงนี่แหละครับ ดังนั้นแล้วในการให้อาหารหมูเราก็ควรหมั่นตรวจสอบนะครับ หมั่นดูว่ารางอาหารที่ใส่อาหารของเรา สะอาดไหม เคยล้างไหม ถ้าจะให้ดีจริงๆก็ล้างอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าให้มากจนเกินไปจนกินไม่หมด เกิดเชื้อรา หรือแม้แต่กระทั่งเปิดกระสอบแล้วเนี่ยเปิดถุงแล้วเนี่ยก็ควรที่จะปิดให้มิดชิดนะครับ อย่าให้ความชื้นอย่าให้อะไรเข้าไปนี่ก็คือวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ส่วนอาการนั้นหรือครับ โอ้ยมีหลายอาการที่อาหารเป็นพิษนะครับ มีทั้งอ้วก นะครับหรือภาษาสุภาพก็เรียกว่าอาเจียนนะฮะ มีทั้งอ้วกทั้ง ถ่ายเหลวขี้ไหลนะครับ ถ้าเป็นกับหมูใหญ่ ก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าเป็นกับหมูเล็กๆนะครับ รุ่น พึ่งหย่านมได้เดือนสองเดือนเนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยง ในการที่จะสูญเสียนะครับ ซึ่งหลายท่านก็ยังมองว่าเอ๊ะมันเกิดจากเชื้อโรคอะไรนะ นะครับก็ใช้ยาปฏิชีวนะ ใช้ยานู่นยานี่ก็เปลืองเข้าไปอีกนะครับ โดยลืมนึกว่า อาหารที่เราให้หมูบริโภคนั้นมันไม่สะอาดเพียงพอนะครับ ก็พูดให้ ท่านได้นำไปพินิจพิจารณานะฮะ ว่าการเลี้ยงหมูมันก็สำคัญที่จะต้องสะอาด คือสิ่งไหนก็ตามนะครับ ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยนี่ก็จะเจริญเติบโตได้ดีมากๆ นี่แหละครับสิ่งที่เราควรใส่ใจ การล้างพื้นการล้างคอกก็เช่นเดียวกันนะ ก็ต้องล้างให้สะอาด ทำความสะอาดให้ดีนะครับแม้แต่ เรื่องอากาศก็เช่นเดียวกัน นะครับ ต้องให้มันโฟลว์ คือให้มี ถ่ายเทได้สะดวก แต่ก็อย่าให้โกรกนะ ลมโกรกมากจนเกินไปก็ ไอจามได้ อาบน้ำมากจนเกินไป ก็เป็นไข้ได้ ถ้าเราไม่ดูแล ไม่เอาใจใส่นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็จะเป็นผลให้หมูเราสุขภาพไม่ดี กินอาหารไม่เก่งนะครับ และอีกลักษณะหนึ่งที่อาหารเป็นพิษ นอกจากเบื่ออาหาร ก็คือจะอ่อนแรงนะฮะ เนื่องจากเขา เป็นไข้ ครับก็อาจจะอ่อนแรง กินอาหารไม่ได้พลานเป็นเบื่ออาหารไป นี่คือปัญหา ที่มันเกิดจากอาหารนะครับวันนี้เราพูดถึงหมวดอาหารนะครับ ผมก็เคยเห็นหลายหลายหลายคอกนะครับ เคยเห็นหลายๆคอกเท่าที่ผมไปดูมาเท่าที่ผมไปสัมผัสมานะครับ บางคอกเนี่ย ไม่มีความแห้งเลย นะครับ อาหารเป็นพิษ ก็เพราะว่าคอกเราชื้นแฉะแมลงเยอะนะครับ โดยเฉพาะแมลงวัน ก็เป็นตัวนำเชื้อโรคอีกอย่างหนึ่ง ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วเราก็ควรที่จะหาวิธีในการ กำจัด ออกบ้างนะครับอย่าให้มีมากจนเกินไป โดยเฉพาะเศษอาหารในรางอาหารเนี่ย สำคัญเหมือนกันนะครับหลังจากที่ให้อาหารบางท่านให้มากจนเกินไปหมูกินไม่หมดนะครับ พวกมะลงแมลงก็จะมาตาม ก็จะตามมา ก็ทำให้ติดเชื้อ หรือบางท่าน อาทิตย์หนึ่งยังไม่เคยล้างรางอาหารเลยเนี่ย แล้วก็ปิดไม่มิดชิดเนี่ย ก็ก่อให้เกิดเชื้อรานะครับ ที่เป็นอันตราย หมูกินเข้าไปก็ ทำให้เป็นพิษได้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ควรเอาใจใส่นะครับ ดังนั้นแล้วการเลี้ยงหมูนะครับ ก็ควรที่จะดูแล อย่างดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชมนะครับก็รบกวนเวลาท่านมาก็พอสมควร เอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไปก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ